เราพักจากเรื่องเครียดๆกันนะคะ พาท่านผู้ชมไปดู การท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่านะคะ เมืองน่าพาเที่ยวรอบนี้คุณนนท์ชานนท์ค่ะ จะพาเราไปเที่ยวใกล้กรุงเทพนิดนึงนะคะ เรียกว่าเป็นทริปที่สนุกสนุกมากๆของคนรักการผจญภัยที่จังหวัดนครนายกค่ะ เห็นว่ากิจกรรมเพียบเลยนะ จะพาไปทำกิจกรรมอะไรสนุกๆบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการเมืองน่าพาเที่ยวครับ รายการที่จะพาทุกคนไปสัมผัสถึงเสน่ห์ของเมืองต่างๆ ทั่วไทยครับ ทั้งที่เที่ยวที่กินและวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบจัดเต็มแน่นอนครับ ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปสัมผัสจังหวัดนครนายกในแบบฉบับของเมืองน่าพาเที่ยวครับ
อร่อยมาก
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สำหรับใครที่อยากตามรอยเมืองน่าพาเที่ยวมาที่นครนายกนะครับเดินทางง่ายมากๆเลยเพราะว่าห่างจากกรุงเทพนิดเดียวถ้าขับรถมาเองก็ตรงมาตามทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าถนนเลียบคลองรังสิตนครนายกขับยาวๆไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงนครนายกแล้วล่ะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยมีอาณาจักรครอบคลุมถึงสี่จังหวัดครับตั้งแต่จังหวัดสระบุรีนครราชสีมาปราจีนบุรีรวมไปถึงจังหวัดนครนายกที่ผมกำลังอยู่ที่นี่ด้วยครับ
ธรรมชาติอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะ
หมายเลขสี่นะครับ
หมายเลขสี่ครับเป็นเส้นทางระยะสั้นประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลโดยประมาณเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเดินป่า
ครับ อ่า
เพราะเราจะผ่านป่าดิบชื้นนะครับ
ครับ การเดินป่าเบื้องต้นพี่หนึ่งเราต้องระวังอะไรบ้างเราต้องห้ามทำอะไรบ้างฮะ
คุณครูเขาบอกว่าเข้าป่าต้องเงียบใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วในสถานการณ์ในป่าเช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มีสัตว์ป่าชุกชุมอย่างนี้มีสัตว์ป่าหลายประเภทการเจอสัตว์ป่าเช่นช้าง
อืม ครับ
กระทิงหรือหมี
อืม
ในระยะใกล้ๆเนี่ยถือว่าอันตรายเพราะฉะนั้นเราควรจะเดินไปคุยกันไป
ครับ อ๋อ
ถ้าเราส่งเสียงไปเรื่อยๆเนี่ยสัตว์ป่าได้ยินเสียงเราเขาก็จะหนีเรา
ครับ อย่างจุดที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางนี้คืออะไรครับพี่
อ๋อสำหรับเส้นหมายเลขสี่จะเป็นต้นสมพงยักษ์
ครับ
จุดเด่นของต้นนี้คือราก รากที่เราเรียนกันมาที่โผล่พ้นพื้นเราจะเรียกว่าภูพรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปเห็นรากต้นไม้ที่ใหญ่สูงกว่าตัวคน
หืม
สูงกว่าน้องนนท์แน่นอน
จริงเหรอฮะ
จริงครับเดี๋ยวข้างหน้านี้ระยะทางจากนี้ไปอีกหนึ่งกิโลเท่านั้น
ครับ ไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ
เราจะได้ เราต้องไปดูของจริงครับต้องลองดูของจริงครับผม
<laughs> ได้ครับไปครับ
เราสามารถทรงตัวด้วยการ balance ด้วยการกางกางแขน
ครับผม
อันนี้เป็นรอยตีนช้างที่ย่ำไปแล้วครับ ตัวใหญ่นะตัวผู้ตัวเดียว
คุณผู้ชมครับระหว่างทางที่เราเดินมานะครับฝนตกลงมาหนักพอสมควรเลยครับดูจากเสื้อผ้าผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของการเดินป่านะครับมีร้อนมีฝน
ถึงแล้วครับ ต้นสมพงษ์
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่จริงพี่
ต้นสมพงษ์นี้มีอายุเกินสามร้อยปีแน่นอน
ครับ
ในขณะเดียวกันสังเกตดูรอบๆจะมีต้นไทรอบรัดอยู่
โอ้โหนี่มันไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะครับเป็นโคตรใหญ่ธรรมชาตินี่สุดยอดจริงๆครับ
ใหญ่มากคุณผู้ชม
นอกจากการท่องเที่ยวธรรมชาติที่ได้สัมผัสความงามที่เขียวขจีแล้ว นครนายกยังขึ้นชื่อเรื่องกิจกรรม adventure ที่ทั้งสนุกและตื่นเต้นครับ มีทั้งกิจกรรมขับ เอ ที วี ล่องแก่ง
บ๊ายบาย
เพนบอล
ลุย
ขับโกคาร์ทที่มันสุดๆครับ ใครที่สนใจอยากทำกิจกรรมก็ตามมาได้ที่นี่เลยครับ อาร์ เอ ที วี นครนายกครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มานครนายกแล้วห้ามพลาดนะครับ ก็คือวิถีชุมชนของชาวบ้านไทยพวน กลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากเมืองเชียงขวางสปปลาวครับ
ด้านหลังนี้อะไรอะครับ
ใช่ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ไทยพวน
ครับ
เราอยู่โดยธรรมชาติ เราทำมาหากินโดยธรรมชาติก็คือนี่อุปกรณ์การทำมาหากิน
ชาวไทยพวนครับนำเอารากอารยธรรมจากบ้านเกิดติดตัวมา รวมถึงคติความเชื่อ อาหารประจำถิ่นที่มีรสชาติเฉพาะฉบับไทยพวน ค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นดั้งเดิม
คือถ้ามาที่นี่อ้วนแน่เพราะอร่อยอาหารอร่อย
อร่อยมาก จนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้
ลายนี้เป็นลายที่เราแกะมาจากฐานพระโบราณ เป็นลายผ้าที่เป็นสิริมงคล
อันนี้สอดเข้าไป
ครับ
กระทบครับ
กระทบ
ประมาณนี้แล้วกระทบครับ
อ่า สวยครับสวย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 อ่า
ดีใจมากดอกสุพรรณิกาคือชื่อดอกไม้ใช่ไหมครับ แม่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับแม่ถ่ายรูปครับ และนี่คือหนึ่งทริปในจังหวัดนครนายกในแบบฉบับของเมืองน่าพาเที่ยวครับคุณผู้ชมครับบอกเลยวันนี้มีความสุขมากๆเลยครับทั้งได้ adventure เดินเขาดูวิถีชีวิตกินอาหารอร่อยแถมได้ของฝากกลับบ้านด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนนะครับที่อยากจะมาท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกนะครับติดต่อไปได้เลยครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนั่นเองนะครับสำหรับเมืองน่าพาเที่ยวของเราสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับบ๊ายบาย
นี่ค่ะใกล้ด้วยนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยมีทั้งวัดมีทั้งท่องเที่ยวสไตล์ธรรมชาติแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆเหมาะสำหรับวัยรุ่นด้วยนะคะก็ไปกันได้นะคะนครนายกเมืองน่าพาเที่ยวนะคะ